สวัสดีครับ ผมกานต์ ศุภบรรพตนะครับ เป็น Managing Director ของ Studio Hive ครับ บริษัทผมก็ทำเปิดมาได้ประมาณสัก สอง ปีแล้วครับ Operation ประมาณ สอง ปี เราทำหนังสือแรกเริ่มเราทำเป็น Digital Asset ให้กับหนังสือการ์ตูนของอเมริกา American Comic นะฮะเรื่อง Romeo Juliet The War เราทำไปได้ได้อันดับ เจ็ด ของ New York Times Bestseller List นะครับ ก็หลังจากนั้นมาเราก็เริ่มทำ Art Asset ให้กับวิดีโอเกมอื่นๆบ้าง อย่าง partner ของผมสการศรีสุวรรณก็เคยทำให้กับ Square Enix เกม Front Mission Evolve นะครับ หลังจากนั้นเราก็มีงานงานทำกับบริษัทญี่ปุ่นบ้าง บริษัทต่างประเทศอย่างอเมริกาบ้างอย่าง World of Warcraft เราก็เคยทำให้นะครับ แล้วก็สักประมาณ หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเราได้เริ่มทำวิดีโอเกมของเราเอง ซึ่งเป็น full production ทั้งหมดเลยนะฮะ ทุกอย่างทำทำเป็น internal หมด ทั้ง Sound Programming ทรี ดี หรือ Artwork ทั้งหมดนะฮะ ก็จะเป็นเกม Ong Bak Tri ที่เราได้ที่เราได้ทำกับทางสหมงคลฟิล์มนะครับ ก็ตอนนี้เริ่มที่จะเปิดให้ให้ให้ได้เห็นกันบ้างแล้ว ก็ยังไงก็ขอให้ติดตามตรงนี้ด้วยครับสำหรับเกม Ong Bak Tri เนี่ยจริงๆมีเป็นโปรเจกต์ที่เริ่มคิดกันมาโอ้สี่ห้าปีได้แล้วครับ นานมาก เราตั้งแต่องค์บาก องค์บากภาคภาคสองภาคสามอะไรเงี้ยเวลานั้นเลย ผมผมได้พยายามพยายามติดต่อนะฮะกับทางสหมงคลฟิล์มจนกระทั่งมีมีโอกาสได้เข้าไปได้เข้าไปคุยนะแล้วก็หลังจากนั้นมาเราก็เริ่มฟอร์มทีมขึ้นมาเรื่อยๆ ฟอร์มทีมแล้วก็ได้จนสุดท้ายได้ได้ทีมงานครบทุกคน แล้วเราก็เริ่มทำกันมาจริงจังก็ตอนตอนปีที่แล้วเนี่ยครับตอนตอนน้ำท่วม เพราะว่าทีมทีมงานผมแต่ก่อนเขาอยู่อยู่คนละที่กัน แล้วพอน้ำท่วมปุ๊บทุกคนก็ต้องย้ายเข้ามารวมอยู่ในออฟฟิศเดียวกัน และอันนั้นก็ถือว่าเป็นการเริ่มเริ่มเริ่ม develop กันอย่างจริงจังนะฮะก็รวมเวลาก็ถึงตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งปีครับ เกม Ong Bak Tri เนี่ยจะเป็นเกมที่อิงมาจากหนังนะฮะภาคภาคภาคใหม่ของสามมงคลที่ชื่อ Ong Bak Tri นะครับ เกมเนี่ยจะเป็นเกม tie-in ซึ่งตัวเกมจะมีมีจุดมีส่วนเกี่ยวข้องกับหนังด้วยนะฮะแต่ว่าไม่เนื้อเรื่องไม่ได้ไม่ได้ตรงเป๊ะตามหนัง แต่ว่าจะมีเรื่องเป็นเรียกเป็นปฐมบทมากกว่า แล้วจะมีบางส่วนที่คาบเกี่ยวกันมีตัวละครบางตัวที่คาบเกี่ยวกันนะครับ ส่วนตัวตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกม สองจุดห้า ดี Side Scrolling ก็คือเป็นเกมแนวแอคชั่นเดินด้านข้างนะครับ แต่ภาพทั้งหมดในในในเกมเนี่ยจะเป็น สาม มิติหมดเลย ทางบริษัทผมเนี่ยเราค่อนข้างมีจุดแข็งในเรื่องของภาพหรือ visual อยู่แล้ว ทั้งในด้านการออกแบบ สอง ดี สาม ดี อันนี้เราเรามั่นใจว่าเป็นจุดแข็งของเรา ดังนั้นถ้า เวลาที่มาเล่นเกมเกมเนี้ยอย่างน้อยที่สุดผมมั่นใจว่าภาพของเราเนี่ยอยู่ในระดับ อยู่ในระดับที่ ผู้เล่นเล่นแล้วน่าจะมีสนุกไปกับมันได้ แล้วก็ enjoy กับภาพภาพประกอบองค์ประกอบในเกมที่เราพยายามทำกันมา ครับ ก็สำหรับหลังจากนี้นะฮะ เรื่องของการ release trailer เรื่องของการ release screenshot เราจะพยายาม นำมาให้ทาง ทางสื่อไทยเนี่ยได้ได้เห็นกันก่อนเมืองนอกนะครับ แล้วก็เรื่องของกำหนดออก ยังเป็นต้นปีหน้าอยู่นะครับ ส่วน แพลตฟอร์มที่จะลงเนี่ยยังยังไม่ finalize กัน แต่เนื่องจากเรา develop บน Unity Engine เรามี ตัว Engine เนี่ยสามารถ port ไปลงเครื่องนู้นเครื่องนี้ได้ง่ายกว่าง่ายกว่า Engine ตัวอื่น ดังนั้นที่เรา target ไว้ก็คือมีบน พี ซี นะฮะ แล้วก็มีบนคอนโซล รวมไปถึง Mobile Device ที่ ที่เป็นไปได้ด้วยครับ ก็ยังไงฝากผลงานของ Studio Hive ด้วยนะฮะ นอกจากจริงๆ นอกจากเกมองค์บากแล้วเนี่ย นอกจากเกม Ong Bak Tri เราก็ยังมี เดี๋ยวเราจะมี Line Sticker เดี๋ยวเราจะมีproduct อื่นๆนะฮะ กับอาจจะทำร่วมกับบริษัทเกมบ้าง หรือทำ ทำกับบริษัทเมืองนอกบ้างทำกับบริษัทเมืองไทยบ้าง หรือบางทีอาจจะมีโอเปอเรเตอร์ในในบ้านเราที่ที่มามา co กัน ยังไงก็เข้าไปติดตามได้ที่ Facebook ได้ครับ Facebook อ่า facebook dot com slash studio hive ครับสำหรับน้องๆที่สนใจทางด้านนี้หรือว่าชอบที่จะเล่นเกม หรือมีความฝันที่จะพัฒนาเกม พี่ก็อยากจะให้ พยายามพยายามทำ ทำในสิ่งที่เราทำได้ มากกว่าที่จะไปบ่น เพราะส่วนมากเด็กไทยเนี่ยจะจะจะบ่นซะมากกว่า แล้วไม่ไม่ลงมือทำเรา ทีมงานของพี่แทบจะทุกคนก็เคยผ่านจุดนั้นมา เราก็สุดท้ายมานั่งลงมาเฮ้ย ทำไมเราไม่ทำกันล่ะ ทำไมทุกคนไม่มานั่งทำให้มันดีแล้วให้คนอื่นเห็นกันล่ะ นั่นครับคือเป็นจุดที่เราลงมือทำเองดีกว่า นะครับ แล้วสุดท้ายถ้าผลงานมันดีหรือถ้าเราตัวเราเองมีความรู้สึกว่าเนี่ยนี่คือสิ่งที่ดีเราเชื่อมั่นในในสิ่งนี้ที่เราทำมันก็จะออกมาดีเองครับ